มึงดูถูกกูเกินไปแล้วมาเจอ
いかにも
ดาบสังหาร
あの五郎の考えそうなことだね。
ไปเลย ดาบสังหาร ดาบสังหารกับกงล้อทมิน มาครับก็ขอขายของนิดนึงครับทางเรามีแฟนเพจแล้วนะครับผมก็อยากให้ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพจนี้จะมีการ stream เกมในตระกูล Empire ต่างๆนะผมไม่ก็อัปเดตข่าวสารนะครับผม มาครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม UNDERSCORE วันนี้เกม Basara 2 Heroes นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Kotaro Fuma นะครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยณปราสาทแห่งหนึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นปราสาทโอดาวาระอย่างแน่นอนเลย เป็นปราสาทเดียวที่ฝั่งตระกูลโฮโจอยู่นั่นเองเพราะว่า Kotaro Fuma นั้นอยู่กับโฮโจนะครับ ก็อยากจะบอกรายละเอียดของฟูมะว่าเป็นนินจาที่ไม่สามารถพูดได้นะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นใบ้นั่นเองไอ้บ้าเอ้ยเมืองเราถูกทำลายแล้วเนี่ย จะเป็นอะไรไม่นะ น่ากังวลชะมัดเลย เราดูนินจาสุดหล่อกันนี้คนนี้กันไปนะครับผมโอ้ยฟันไป นี่โคตรหล่อเท่ ไอสัตว์ว่าเก่งไป ไอ้บ้าเอ้ย ทำอะไรได้วะ จัดการมันสิฟูมา โห ก็ถ้าไอ้ตระกูลโฮโจไม่มี Kotaro Fuma ก็คงจะชิบหายไวป่วงกันอยู่นะครับเพราะว่า ไอ้อุจิมาสะนี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากมายอะไรนะครับก็เป็นตาแก่คนหนึ่งนะ โอ้โห ฉากนี้ก็คงจะไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรให้พากมากนะครับเพราะว่ามันเขาพูดไม่ได้อะเนาะก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับผม มาครับผมอยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันแล้วนะครับเจอตัวแรกก็คือฮันเบะทานากะนั่นเองก็เป็นลูกน้องข้างตัวของไอฮิเดโยชิโทโยโทมินะครับผม ก็ชิ้นอาวุธเรานะเราจะเอาธาตุมืดไปธาตุมืดธาตุมืดอยู่นี่เอาธาตุมืดไปแล้วไอเทมก็ประมาณนี้นะครับผมก็กันธาตุมืดนะเพราะว่าไอฮันเบะทานากะมันเป็นตัวธาตุมืดเป็นไงไปดูกันเฮ้ยมาถึงก็มีฉากเลยสินะ ฟูมะโผล่มาอย่างหล่อเท่และก็เข้มอีกต่างหากนะคนเรานะ ก็ถ้ามีเสียงฝนเข้าก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับเพราะว่ามันมีเสียงฝนนะ อย่าเพิ่งพูดมากเราโบยบินไปก่อนโอ้โหมีแต่ดอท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 อย่างเดียวเพราะว่าเขาเป็นใบนั่นเองไอสัตว์ประสาทเหี้ยอะไรเนี่ยโผล่ขึ้นมาเฉยเลย มาท่านฮันเบะอยู่ไหน ท่านฮันเบะทารากะอยู่ไหน
なるほど。
จะปราบยกโคตรเลยทั้งฮันเบะทั้งฮิเดโยชิเนี่ย
そういうことか。
มา ฟัน103ฮิตไป combo ยาวๆ combo ยาวๆมาฟันแม่งเลยละกัน
大体想像はつくけどね。
ไอ้เชี่ยเขาเรียกท่าอะไรวะ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะนี่วงล้อพิฆาตเอ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยช่างแม่งแล้วกันเรื่องชื่อช่างมันเราปาดกล่องเอามูโซไปก่อนละกันแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับพังๆชิวๆไป ก็คอนเซ็ปต์ของเราคือภาคมั่วเล่นจบได้ใน part เดียวนะครับผมก็อยากเล่นให้จบภายใน part เดียวนะครับเพราะว่าจะได้รวดเร็วดีแล้วก็จะได้ไปตัวอื่นไวๆนั่นเองเฮ้ยแม่นางคาสึกะนี่นะ ต่อไปก็จะเป็นใครกันนะ โอ้โหแม่นางอย่างเก่งอ่ะโอ้โหอย่างฟิตเลยอ่ะ ชุดแบบอย่างรัดเลยอ่ะโอ้โหซาสึเกะซะด้วยโคตรหล่อเลยนะแต่ไม่ได้อยู่ในเรื่องนารูโตะคนละคนกันเฮ้ เขาจะว่าไงกันนะ มากับแม่สาวสุดสวยซะด้วยสิ ทำไมข้าเป็นโสดคนเดียวแล้วทำไมคุณเข้ามาเป็นคู่กันข้ายอมรับไม่ได้ ข้าเราไม่ชอบเลยไอ้พวกที่มาเป็นคู่น่ะทำไมไม่หัดอยู่คนเดียวซะบ้างแบบข้าเนี่ยโอ้อยู่เป็นคู่งี้น่าเสียดายแย่เลยน่าเสียดายแย่เลยมาฟันแม่งเลยละกัน ฟันแม่งเลยละกันฟันเลยละกันนี่
新たな手を考えるだけさ。
ไอ้ฮันเบะจะเท่าไหร่กันเชียว มาลูกน้องได้แค่นี้หัวหน้าก็คงได้แค่นั้นอย่าได้กังวลเพราะว่าข้าเก่งที่สุดในแผ่นดินนี้แล้วมาฟันแม่งเลยฟันแม่งเลยเปิดประตูสู่นรกตามเคยนะครับผมโอ้ยไอ้พวกลูกตุ้มเนี่ยผมไม่ชอบสุดแล้วก็คือพวกลูกตุ้มไอ้พวกลูกตุ้มไอ้สัตว์มา
誰だ？
ฟัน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  ฟันนี่เจอวิชาหายตัววิชาหายตัวนี่วิชาหายตัวหน่อยเป็นไงนี่วิชาหายตัววิชาหายตัวนี่ได้กังวลไปเลยแล้วก็วิ่งไปพันๆนะครับผม เฮ้ยวิ่งไปพังๆไม่ใช่พันๆโอ้เริ่มพูดไม่ชัดละ คนเราหน้าก็เบลอที่จริงผมก็เคยอัดไว้แล้วแหละแต่แบบว่าลืมเปิดไมค์ครั้งนั้นลืมเปิดไมค์ก็เลยได้มาอัดใหม่นะก็คือรู้สึกเสียดายอยู่นะเสียดายฟุตเดิมอ่ะอุตส่าห์เล่นมาอย่างดีเลยแต่ก็ช่างมาเถอะอดีตมันผ่านไปแล้วเฮ้ยอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
そこは守るようにと言ったはずだよ。
มาฟันแม่งเลยละกันฟันแม่งเลยละกัน ฮ่ากองทัพฮิเดโยชิข้ารู้ดีว่ากองทัพนี้เป็นยังไง ลูกน้องเป็นเช่นไรหัวหน้าก็ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน อย่างกับฮันเบะทารากะแต่ผมว่าฮันเบะทารากะนี่ผมว่าโคตรหล่อผมว่าแบบหน้าตาแบบหล่อสัตว์รัสเซียเลยอะมาก็เล่นเกมเราก็คิดซะว่าเราเล่นให้เพื่อนดูอะเล่นให้เพื่อนให้พี่ให้น้องดูมา
状況はどう出よう。
เราเอาความสนุกเป็นที่ตั้ง เราเน้นพูดสด no script นี่คือคอนเซ็ปต์ของเราก็คือไม่มีสคริปต์ใดทั้งสิ้นอ่าฮะเจอฮันเบะแล้วทีนะ โอ้โหโคตรหล่อเลยอะ เฮ้ย ไปนี่ตัวเปิดสเปนนี่ Kotaro Fuma ตัวเปิดสเปน
忍び込んだのは二人と聞いていたが。
เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้งั้นเหรอ
となる。
เจ้ายังอ่อนหัดไปนะ
君を送ったのは、
ถ้าเจ้าเก่งกว่านี้สักหน่อย
状況から考えて北条だね。
ก็คงจะสร้างบาดแผลเล็กๆน้อยๆให้ข้าได้อยู่นะ
北条は優秀な傭兵を雇っていると聞く。
แต่นี่อะไรกัน ฝีมือได้แค่นี้เองงั้นเหรอ
その忍びの名は。
เฮ้อ มันยังเร็วไป10 ปีนะเฮ้ยอย่าพูดมาก ถ้าเขาพูดได้ในใจคงบอกว่าอย่าพูดมากแน่เลยนะ
なるほど。
เฮ้อ ได้แค่นี้เองเหรอ
確かに優秀だ。
นี่เหรอ kotaro fuma เอ้าดูถูกกูทำไม
名のある傭兵を雇う。
มึงดูถูกกูเกินไปแล้วมาเจอ
いかにも
ดาบสังหาร
あの下郎の考えそうなことだね。
ไปเลย ดาบสังหาร ดาบสังหาร กับกงล้อทมินกงล้อทมินดาบสังหารกงล้อทมินไอสัตว์ คุณจะเจอดาบสังหารกับกงล้อทมินเข้าไปหนาวเลยสิชุดเดียวตายก็เซตที่ผมใส่ไอเทมเนี่ยก็คือมันแรงมากนะเอาไปใส่ตามกันได้พูดแรงอะ่ะแต่ข้อเสียก็คือบางมากเลยนะแล้วก็บินไป อารุณเบิกฟ้านกกาโบยบินกันเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับก็คงเหลือไว้แต่ cutscene ที่ไม่เคยเลือนลางไอสัตว์นั่นมันเพลงซ่อนกลิ่นไอชิบหาย
ふん、噂通りの腕だな。
เจ้าก็ไม่ธรรมดาเลยนี่
あんたのことは知ってるよ。
เขาว่าแล้ว
この世に存在しないという
ว่าเจ้าน่ะต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
あの伝説の忍び。
เจ้าทำได้ยังไงกัน ข้าละอิจฉาเจ้าจริงๆเลย
当たりだろ。
มึงพูดเหี้ยอะไรอีดอก
お次は覇王暗殺か。
เฮ้ยเฮ้ย
お偉いさんが考えることは
อย่าทำเป็นเงียบอย่างนั้นสิ
どこも一緒だね。
ห่างเหินจังเลยนะ กูพูดไม่ได้ไอ้สัตว์
おっと、ここで争う気はないぜ。
ใจเย็นพ่อหนุ่ม ข้าแค่แซวเล่นนิดหน่อยเอง
俺様はあんたの邪魔をしない。
หงุดหงิดละสิ
あんたも俺様の邪魔をしない。
เดี๋ยวข้าซื้อข้าวเหนียวส้มตำไปฝากแล้วกันนะ
誰かが豊臣を落とせば、
โทษทีโทษทีที่ข้าแซวแรงไปหน่อยในบางทีนะ
俺たち全員が幸せになれるってわけだ。
พอดีข้าไม่ค่อยระวังปากเท่าไหร่ และเขาก็เดินไปโอ้โหหายตัวโคตรหล่อ
やれやれ。
เฮ้ยบ้านะ หล่อจริงนะศึกแรกก็จบไปอย่างสบายใจแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าจบง่ายไปนะก็ไปดูศึกที่2กันต่อเลยเรามาดูศึกที่2กันนะครับผมจะเป็นศึกที่เจอกับใครไปไม่ได้นอกจากฮิเดโยชิโทโยโทมินั่นเองศึกที่แล้วเรา
さてさて、伝説の技を拝見します。
私は貴様を信用できない。
ปราบไอฮันเบะทานากะไปแล้วนะครับผมศึกนี้
好きにさせてもらう。
เรามาปราบหัวหน้าอย่างฮิเดโยชิโทโยโทมิกันบ้างนะครับผมก็ไอโอ่งที่ผมตีเมื่อกี้นะถ้าเราตีไปปุ๊บมันจะเป็นระเบิดแฟลชนั่นเองก็คือมันจะทำให้ศัตรูนั้นติดไออะไรล่ะที่เขาเรียกว่ามันจะเป็นไอสีเหลืองๆอ่ะ
私は
อย่าได้สนใจอย่าได้สนใจอย่าได้สนใจเฮ้ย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 เราปราบศัตรูไปก่อนเถอะครับปราบไปก่อนเถอะครับปราบไปก่อนเถอะครับมาเลยครับ
奴に構うな。
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับไม่ได้กังวลแต่อย่างใดไอ้พวกนี้ตีระเบิดแฟลชยั่วยวนยั่วยวนใจยั่วยวนใจไปหนึ่งทีไอสัตว์ทำเป็นงงงงวยงงงวยดิ
仕事なんじゃ。
มา มา มาไม่ได้กังวลไม่ได้กังวลแต่ยังได้ มาเถอะครับผม มาเถอะครับไอเชี่ยโคตรแรงเลยเกินไปละ ไอ้ปืนโคตรแรงไอสัตว์น่าเกลียดไป กลัวจังเลย โคตรน่ากลัวคนเรานะ เชี่ยน่ากลัวไปว่ะ เปิดประตูสุนกไปทีฮิเดโยชิมึงก็พูดมากจังเลยฮิเดโยชิอ่าฮะข้าฟูมะข้าจะปราบไปสิ้นซากมาวิชาหายตัววิชาหายตัว ไอเชี่ยลืมเอาที่กันระเบิดมาไอ้ เชี่ยกลับตายไอ้สัตว์กลับตาย ถ้าไปตายถ้าไปตายถ้าไปตายกลับตายไอ้สัตว์เอ้ยเกินไปน่ากลัวไป ไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยมาไอ้สัตว์เอ้ยโคตรน่ากลัวเลย เจอนี่ไป
その名を
ไอ้กงล้อสังหารไม่ใช่ดิกงล้อทมินไอ้ชิบหาย
いるのか誰も知らない。
อู้เกือบตายไอ้สัตว์ เชี่ยเชี่ยเชี่ยระเบิดแฟลชด่วนเลย ระเบิดแฟลชทำงานด่วนเลยไอ้สัตว์มา ระเบิดแฟลชทำงานด่วนเลยไม่น่าเอานี่เลยว่ะแบบมันจะโจมตีเราแรงขึ้น 1.5 น่ะ ไอ้เชี่ยแม่งโคตรสุ่มเสี่ยงอ่ะ เกือบตายหาแล้วไอ้นินจาออกไปไอ้เชี่ยกูเกลียดมึงไงสัตว์ โอ้โหเกือบตายหาเลือดเต็มพอดีโอ้โหมีเลือดช่วยถ้าไม่มีเลือดช่วยนี่คือตายไปแล้วผมบอกเลยนะ โอ้โหโคตรแบบสุ่มเสี่ยงอะเมื่อกี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้รู้สึกว่าผมน่ะไม่ได้ตายฟรี เอ้ยออกไปไอ้สัตว์เฮียยักษ์ออกไปไอ้สัตว์ไอ้ยักษ์ใหญ่เฮีย
最初からそうすればいい。
ไม่ใช่ยักษ์เขียวแบบเดอะฮักซะหน่อย ออกไปอ่าฮะเราเจอเป้าหมายของเราแล้วอย่างฮิเดโยชิโทโยโทมิสินะมาฮิเดโยชิมาเลยฮิเดโยชิมาเลย มานี่ตัวเปิดสเปน
お前か。
เจ้าเองงั้นเหรอ
安兵衛を倒したという忍びを。
<laughs> เกือบพูดไปละเจ้าเองงั้นเหรอ kotaro fuma
ふん。
เฮ้
ふん。
เจ้ามีดีได้แค่นี้เองงั้นเหรอ
覚悟のほどはできているであろうな。この秀吉を暗殺とは、世の体得も図れぬ小者どもが
ถ้าเจ้าทำได้มากกว่านี้นะ ข้าจะยอมกรีดเลือดตัวเองโชว์เลยนะ
図に乗るな。
<laughs> ถ้าเจ้าชนะข้าได้ ข้าจะทำลาบเลือดให้เจ้ากิน
忍びが何のしよう
โอเคหรือเปล่าฟูมะ
我を崩すことはできん。
ข้ารู้ว่าเจ้ามาตามหาลาบหมูที่หายไป ใช่แล้ว มาจะเปิดบาซาร่าไปหนึ่งทีฟันดาบสังหาร ดาบสังหารไปเลยครับดาบสังหารกับวงล้อทมินไปวงล้อทมินไปเลยดาบสังหารกับวงล้อทมิน นี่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 
3人がかりってのは
วิเชียชาร์จหมัดแรงด้วยไอสัตว์มา มาฮิเดโยชิโทโยโทมิ ไอสัตว์ฮิเดโยชิมาฮิเดโยชิ มาฮิเดโยชิวิแรงนะไอสัตว์พวกเนี้ย
お前の技はあの二人とは違うよう
เอ้ย แรงตายแม่งนะวะมันแรงไปวะท่านผู้ชมน่าเกลียดน่ากลัวน่าเกลียด เฮ้ยมันชาร์จหมัดอยู่นะเราก็เอามูซูของเราให้เต็มก่อนเอ้ยโคตรแรงเลย ฮิเดโยชิมึงมา ดาบสังหาร ดาบสังหารมาเลยเจอดาบสังหาร ดาบสังหารกับเขาเรียกว่ากงล้อทมินกงล้อทมินไปเรื่อยครับจังหวะนี้ไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ไปเรื่อยอะครับไปเรื่อยอะครับไปเรื่อยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยมาเลยไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้พบหน้า เก็บดาบอย่างหล่อเท่
いいくじ引いたのはあんただったか。
เฮ้ย ฝีมือเจ้านี่ไม่เลวอีกแล้วนะ
簡単に。
ข้ามองทีไรก็ประทับใจเลยอีดอก
ともあれ、これでお仕事完了。
เฮ้ยอย่าพูดมากเลยนะ
次に会うときは
ดาบของเราน่ะมันยังเก่งเสมอไป
お互い敵同士だな。ま、お手柔らかに頼むよ。
เจ้าคิดงั้นเหรอว่าเจ้าจะเก่งไปกว่าข้าได้
うん？
何？
おいおい、
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนดิพ่อหนุ่ม
冗談。
มาครับผมก็จบไปในศึกที่2กันแล้วนะครับไปลุยในศึกที่3ศึกสุดท้ายกันเลยดีกว่า
そんな。
ใจเย็นสิอีดอกอย่ามาทำข้างนี้ได้ไง เฮ้ย ก็ช่วยไม่ได้นะขาดเซลเล่นนิดหน่อยก็คงไม่ได้สินะ
この世に存在しない忍び。
แค่เซลนิดเดียว นี่กะจะฆ่าแกงกันเลยหรือยังไง
考えてみりゃ簡単なことだった。姿を見た敵は全部消すってことだ。
ข้าไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนเยี่ยงนี้
来るぜ！
เฮ้ย มา
あんたがその怪我をするでも
มา มาไอซาสึเกะมาเลยซาสึเกะ
帰りにかかっても文句は言うな。
มาซาสึเกะ
こんなところで。
อึบอึบอึบหลบหลบแดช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 ไปซีดิแดชไปทีดิ
あんたにはいいことを教えてやる。
แรงจัง
俺様は見かけほど
แรงจังไม่สาวน้อยแรงจังไม่สาวน้อยอ่าฮ่าสองคู่รักนินจาประสานใจนี่ประสานใจระหว่างเฮ้ยไม่ใช่วิชาแยกล่างไม่ใช่ประสานใจสัตว์พูดผิด มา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  มาเลยมาเลย เฮ้ยแรงอยู่นะแรงน่าเกลียดอยู่นะ แรงน่าเกลียดอยู่นะแรงน่าเกลียดอยู่นะ
同じ。
แม่นางคาสึกะอยู่ไหน แม่นางคาสึกะ เอ้ยเกินไปเกินไปเอ้ย เกินไปว่ะ แม่นางคาสึกะนี่ตายไปดีตายไปทีตายไปที ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 ฟันไปฟันไป ฮึบฮึบไปดีไปดี ตายไปดี ตายไปดิครับตายไปดิครับ ตายไปดิครับ
まだ死ぬわけ。
ตายไปดีมา มุกข้ายังไม่หมดแค่นี้หรอก นินจาประสานกายสายฟ้ากำลังอาฮ่าสายฟ้าแสนโวลต์เลยโอ้โหเป็นปิกาจูได้ยังไงกันเนี่ย
さよなら。
โอ้โห รับรองชุดนี้โหดนะครับมาไป แรงแท้ แรงแท้มา ดาบสังหารดาบสังหารมาเลยดาบสังหารกับ กงล้อทมิน กงล้อทมินเอาแล้วไง กงล้อทมินกงล้อทมินเล่นงาน ไอสัตว์ โอ้ยแรงจังวะ แรงไปวะ อุ้ยมา มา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  แรงไปเฮือ มาเถอะผมรำคาญสายฟ้าว่ะจริงๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับกด Subscribe กดแชร์แล้วก็โดเนทมาด้วยนะครับถ้าว่างนะ ฟันไปเหอะฟันไปเหอะอุ้ย แม่นางคาสึกะตายยากจังวะ เฮ้ยมันหลบเก่งไหมวะ มันพิ้วไปคุณก็พิ้วไหวไปนะพิ้วไหวดังสายน้ำอย่างนี้ข้าไม่ชอบใจเลย แรงไป เฮ้ยเกินไปวะ ตาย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  เฮ้ยแม่นางก็ตายไปสวยงามนะ ชิบหาย
カスが。
คาสกะ ประเขาเรียกว่าป่าดาบด้วยไหมดาบกระจาย ปะทะกันครั้งสุดท้าย ไอสัตว์มีการเผาป่าด้วยชิบหาย ไม่รักธรรมชาติซะเลยคนเราเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของ kotaro fuma นั่นเองนะครับผมก็ขอกล่าวปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยดีกว่าก็ปล่อยฉากมันเล่นไปนะครับแล้วก็จะทิ้งหน้าเครดิตไว้ให้นะครับเพราะว่าฉากนี้เป็น มีแค่ kotaro fuma คนเดียวนะเขาไม่สามารถพูดได้ก็จะทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้สวัสดีครับ